เวลาเราเก็บฟางนี่ อย่างนี้เลยเหรอครับคุณตา
ครับ
อ๋อ
อย่างนี้ก็ได้ ต้องมีคนช่วยนะ คนขึ้นไปเหยียบทางนะ
อ๋อ ต้องเหยียบด้วย
เหยียบให้มันแน่นหน่อย
ครับผม ฟางที่คุณตาเก็บอย่างนี้เก็บได้สักประมาณสักกี่ปีครับคุณตา
มันได้2 ปีแล้วครับ มันล้มแล้วผมก็มากองใหม่ที่จริงคันมันไม่ล้มก็ไม่ได้กองครับ ได้หลายปี
ฟางเก็บแบบเนี้ย
ครับ
แสดงว่าเก็บแบบนี้ดีกว่าไอ้ที่จ้างเขาใช่ไหม
ครับ อันตรงนั้นมันก็ดีเหมือนกันคันน้ำไม่ถึกอ่ะ
อ๋อ
ผมไม่ถึกคันโรงเรือนดี
ครับผม
อยู่ได้
แต่ว่าอันนี้ไม่ต้องโรงเรือนดีก็อยู่ได้
อยู่ได้
ถูกต้องเนาะ
ครับมา
วัวแม่พันธุ์ที่ซื้อมา
ครับ
เท่าไหร่นะครับคุณตา
46,000แม่นั่นน่ะ
46,000 อ๋อ
ครับ ตอนมันแพงอะครับ
ตอนแพงเลยใช่ไหมครับ
ครับ
ตอนนี้เป็นยังไงบ้างครับคุณตาราคาวัว
โอ้ยราคาสมีได้ไหม20,000
ถูกขนาดนั้นเลย
ถูกขนาดนั้นนะครับ ว่างไรก็25,000แค่นั้นเอง
ตัวนี้แหละครับคุณตา
ครับเขาให้นะครับ
ถ้าเขาให้ใช่ไหม
มันไม่ได้นะผมว่า
ครับผม
ตรงนั้นล่ะ ตรงนั้นเขาจะให้อยู่งาน2-3 หมื่นน่ะเพราะว่ามันโอ๊ยถือว่าครับ
แสดงว่าซื้อมาเลี้ยงตอนแพงๆแล้วจะขายช่วงถูกๆนี่ขาดทุนยับเยินเลยเนาะ
ครับ
สวัสดีครับคุณตา
ครับผม
ทำอะไรอยู่ครับตอนนี้นี่
เอางวดน้ำครับ
เอาวัวกินน้ำ
ครับ
คุณตาเลี้ยงวัวสายพันธุ์อะไรบ้างครับนี่
สายพันธุ์อะไรนี่ผมก็ไม่รู้เลยครับนี่มันดูยังก็ไม่รู้นี่ผมก็ไม่รู้ครับ
น่าเป็นวัวไทยกลางเนาะคุณตาเนาะ
ครับ
ครับผมคุณตาเลี้ยงวัวมากี่ปีแล้วครับนี่
โอ้ยหลายปีทั้งควายทั้งงัวครับ
อ๋อมีควายด้วย
ครับ
ควายกับวัวอันไหนเลี้ยงง่ายกว่ากันครับคุณตา
ผมว่ามันควายมันยากแต่ตอนทำยามผลนะครับแต่ยามแล้งมันอยู่บ้านนะ
ครับผม
แต่งัวนี่มันปล่อยไม่ได้เลย
ทำไมเหรอครับคุณตา
คันเราไม่ไปดูปล่อยไม่ได้นะครับ มันเข้าสวนเขา
อ๋อ <laughs> อันตรายนะคุณตาเนาะ
ครับ
ครับผม แล้ววัวของคุณตาให้กินอะไรบ้างครับนี่
มันก็กินแต่หญ้ากับเฟืองอยู่แล้วครับ
ให้กินแค่หญ้ากับฟาง
ครับ
ได้ซื้ออะไรให้กินบ้างไหมครับ
ไม่ครับ ผมเลี้ยงธรรมดาเลย
เลี้ยงธรรมชาติจริงๆเลย
ครับ
คิดว่าการที่ให้วัวกินแค่หญ้ากับฟางนี่อยู่ได้ไหมครับคุณตา
อยู่ได้ครับมันมีกินครับคันถึงหน้าฝนมันก็ต้องเกี่ยวหญ้าครับ
อ๋อคุณตาได้ปลูกหญ้าไหมครับ
ปลูกยามครับยามฝนได้ปลูก
อ๋อถึงฤดูฝนค่อยปลูกหญ้า
ครับ
ตอนนี้ก็ไม่ได้ปลูก
ไม่
อ๋อปล่อยให้กินธรรมชาติเลย
ครับ
ครับผม กองตรงนี้คือกองอะไรครับคุณตานี่
ไหนครับ
เนี่ยครับ
เฟืองครับจะเอาขึ้นไปตรง
อันนี้คือฟางที่คุณตาจะเก็บไว้ให้วัว
ครับ
ทำไมไม่อัดล่ะครับคุณตา
อัดก็มีครับ
อัดก็มี
ครับ
เก็บ
กองก็มี
เก็บมือก็มี
ครับกองไว้ครับ
อ๋อ
กองเป็น
กองใหญ่เหมือนกันนะคุณตานะ
ครับ
ทำไมถึงเลือกเก็บอย่างนี้ครับคุณตา
อย่างนี้มันก็ไม่ได้เสียเงินเนาะเขาก็จะเอาขึ้นเองครับ
อ๋อ
อันนั้นเราจ้างเขาครับ
ถ้าอัดก้อนนี้ก็คือเสียเงิน
ก้อน13 บาทแล้วที่ไกลเขาก็แก่มาก้อนละ5 บาท10 บาทอีกครับ
อ๋อ
นี่ก็เป็นก้อน30แล้วยัง
เปลืองโดยใช่เหตุเนาะ
ครับ
ครับผมอย่างนี้วัวกินดีไหมฟางอย่างนี้เนี่ย
มันมีมันก็กินยามฝนครับ
<laughs> ขอให้มี
ครับขอให้มีกิน
กินแน่นอน
กินแน่นอนครับ
อ๋อแสดงว่าวัวของคุณตาก็ไม่ได้เลือกหญ้าเลือกฟางเท่าไหร่
ไม่ครับ
เวลาวัวมันไม่ค่อยกินฟางนี่คุณตาแก้ไขยังไงครับ
มันก็ เขา งัวเนี่ยงัวลูกเขยนะครับเขา คือเขาเอารำให้กินบ้างนิดๆหน่อยครับ
อ๋อ
ไม่ได้กินหรอกรำเลย แต่มันสมบูรณ์ดีครับคุณแม่มันตรงนั้น
อ๋อ
แม่มันใหญ่เหมือนกัน
ครับผมแสดงว่าวัวของคุณตาก็เลี้ยงธรรมชาติจริงๆ
ครับ
ครับผม กำลังจะมาน คืออะไรครับคุณตากำลังจะมาน
กำลังจะมีลูกครับ
อ๋อ
งานเดือนหนึ่งถึง2 เดือนเนี่ยครับ
อ๋อครับผม
ผมมันคนลาวเว้าไทยบ่ค่อยคล่องครับ
เป็นบ่เป็นอย่างครับคุณตา
<laughs> ผมลาวเลยลาวตรงๆเลยเลยผม
ลาวแท้ๆเลยใช่ไหม
ครับลาวแท้แล้วอยู่ลูกแม่น้ำโขงครับ
โอ
อยู่จังหวัดหนองคายครับ
้ ทำไมถึงได้มาอยู่สุรินทร์ครับคุณตา
มาเอาแฟนที่นี่ครับ
โอ้สบายใจเลย
เอาแฟนอยู่นี่40 กว่าปีแล้วเกือบ50 ปีแล้วครับ
<laughs> เป็นคนสุรินทร์ไปโดยปริยาย
ก็ไม่ได้เป็น ก็เป็นเหมือนกันแหละครับว่า
<laughs>
นั่นเสร็จแล้ว
ครับผมคุณตาครับไอแถวบ้านของคุณตานี่เลี้ยงวัวสายพันธุ์อะไรครับแถวหนองคายเนี่ย
หนองคาย
ครับผม
ผมไม่เพราะว่าบ้านผมอยู่ในเมืองครับเดี๋ยวนี้ครับ
อ๋อเด็กเมืองเออ
เด็กในเมืองมาเอาเมียบ้านนอกครับ
<laughs> โอ้โห
เด็กวัดธาตุเด็กในเมืองครับ
อ๋อ
สมัยก่อนครับคันหมาไม่เหยียบรอยก็นอนไม่หลับ
ครับ ทำไมเลยครับคุณตา
คนเที่ยวเนาะผู้บ่าวเนาะก็เที่ยวเนาะ
โอ้ อืม
<laughs>
ของแท้เลยครับนี่
ของแท้ละครับ
<laughs> ครับผม
คนเที่ยว จาก หนองคายจากวัดธาตุฮอด ตอมณีครับที่ทางข้ามแม่น้ำโขงครับ
ตาครับแถวหนองคายนี่เขาเลี้ยงวัวกระโดนกันบ่ วัวพื้นบ้านใช่ไหม
มีเหมือนกันครับ
อันไหนเลี้ยงง่ายกว่ากันวัวพื้นบ้านกับวัวสายพันธุ์เนี่ย
งัวพื้นบ้านมันแผ่ดีกว่าครับ
อ๋อ
เลี้ยงง่ายกว่าครับ
เลี้ยงง่ายกว่า
ครับ แต่ อย่างนี้มันก็เลี้ยงง่ายเหมือนกันนะครับแต่ก็ ดูควายงัวเขามันจะตัวผอมๆเลยแถวหนองคูครับ
อ๋อแถว
งัวเขาเยอะเกินไป
อืม
คันเลี้ยงจัก4-5 ตัวบ่จังซั่นพอดี ใช่ไหมครับ เลี้ยงหลายเกินไปมันก็บ่นั่นราคามันก็บ่มี
โอ้ถูกต้องเลยคุณตาใช่เนาะ
<laughs> ครับ
มันเยอะเกิน
มันเยอะเกินไปเขาเลี้ยง30-40
ต่อหนึ่งคนเนาะ
ครับ
มันก็เลยไหนจะจ้าไหนจะฟางไหนจะขายไม่ออกอีก
ขายไม่ออก ขายไม่ออกอีก
อืม
คุ้มค่าหรอกครับ
ครับผมแสดงว่าถ้าเกิดว่าหนึ่งหลังคาเรือนเลี้ยงประมาณสัก3-4ตัวนี่สบายนะคุณตาเนาะ
ครับผม
ผมว่าวัวน่าจะมีราคานะ หนึ่งครอบครัว3 ถึง 4ตัวนี่กำลังดี
คัน ว่าวสำเร็จแล้วก็แม่มันประมาณ3 ตัวพอดีครับ
อืม
คันมันหลายเกินไปมันก็เลี้ยงไม่ได้ครับ
ครับผม
มันเยอะเกินไป
ราคาก็ถูกด้วย
ครับคันออกมาทีเดียว3 ตัวก็ ขาย3 ตัวแล้วก็ออกใหม่3
อืม
ตัวอีกอ่ะมันก็
ครับผม
ราคาอาจจะขึ้นนะครับ
อืม คือคุณตามองแล้วว่าวัวเยอะราคาถูกเนาะ
ครับผม
แสดงว่าถ้าเกิดว่าจริงๆแล้วถ้าเกิดว่ามันพอดีกับครัวเรือนไม่ต้องเลี้ยงเยอะเกินไปเนาะ
ครับ
มันก็จะสบายด้วยนะคุณตาเนาะ
ครับ
ครับผมคุณตาครับวัวของคุณตานี่ให้กินแค่หญ้ากับฟางจริงๆไม่ได้ซื้ออะไรให้กิน
ครับผม ไม่ได้ซื้ออะไรเลยครับ
อืมอันนี้ถุงอะไรครับคุณตา
ถุงพลาสติกมาจาก เมื่อสุรินทร์เหรอครับ
อ๋อซื้อมาห่อฟางเลย
ครับผม
ทำดีขนาดนี้เลยเหรอครับคุณตา
โอ้ยดีกว่านี้ก็มีคนลูกเขยผมทำไม่ค่อยดี
อ๋อ อันนี้คือฟางที่คุณตาหอบมา
หอบจะขึ้นไว้
อ๋อ
ตรงนี้แหละครับนี่ใจเฮ็ด
เอาสุดนี้เลย
ก็ไม่สุดหรอกครับมันเอาแค่ขึ้นได้ครับ
อ๋อ
พิการที่สุดนะครับมันหลักสูงมันล้มลง
ครับผมปีนี้ก็เลยไม่เอาสูงเท่าไหร่แต่ว่าให้เน้นดูไปแล้วฐานใหญ่ขึ้นนะ
ครับ ครับผม
ครับผมภูมิใจไหมคุณตา
ก็ภูมิใจตัวเจ้าของอยู่แล้วเหมือนกันแหละครับ
ทำไมถึงว่าอย่างนั้นครับคุณตา
ก็ทำเองเนาะ ไม่ได้จ้างใครเนาะ
อืม
มันจ้างมันก็
ไม่ค่อยเท่าไหร่แต่ถ้าทำเองนี่ภูมิใจมากกว่าอ๋อ
ครับ ครับผม
เวลาเราเก็บฟางนี่อย่างนี้เลยเหรอครับคุณตา
ครับ
อ๋อ
อย่างนี้ก็ได้ ต้องมีคนช่วยนะ คนขึ้นไปเหยียบทางนะ
อ๋อต้องเหยียบด้วย
เหยียบให้มันแน่นหน่อย
ครับผม ฟางที่คุณตาเก็บอย่างนี้เก็บได้สักประมาณสักกี่ปีครับคุณตา
มันได้2 ปีแล้วครับมันล้มแล้วผมก็มากองใหม่ที่จริง
อ๋อ
คันมันไม่ล้มก็ไม่ได้กองครับ ได้หลายปี
ฟางเก็บแบบเนี้ย
ครับ
แสดงว่าเก็บแบบนี้ดีกว่าไอ้ที่จ้างเขาใช่ไหม
ครับอันตรงนั้นมันก็
มัน
ดีเหมือนกันคันน้ำไม่ถึกอ่ะ
อ๋อ
ฝนไม่ถึกคันลงเรือนดี
ครับผม
อยู่ได้
แต่ว่าอันนี้ไม่ต้องโรงเรือนดีก็อยู่ได้
อยู่ได้
ถูกต้องเนาะแต่ถ้าฟางก้อนนี่ก็ต้องเป็นโรงเรือนที่ดีถึงจะอยู่ได้
ครับผม ครับผมครับ
ต้องเอาพลาสติกห่อ
ครับ
อันนี้ไม่ต้องห่อ
ไม่ต้องห่อ
ไม่เสีย
ไม่เสีย
อ๋อ
เสียไม่เยอะหรอกครับเสียนิดๆหน่อยๆล่ะ <laughs> ก็นี่ว่าครับ
เสียรอบข้างๆ อ๋อ
คันว่าเสียนะคันว่าไม่เสียเลยก็ไม่ใช่
ครับผม ถูกต้องแล้วคุณตาถ้าจะเสียก็เสียรอบข้างๆใช่ไหมครับ
ครับ ที่ร่างเขาล่ะ
ครับผม
ป้ายให้มันหายคือคนเป็นกลาง
ครับผม
เป็นคนเจ็บปากนะครับ
อ๋อ
อย่าง
ตาครับเวลาวัวไม่สบายนี่คุณตาสังเกตอาการยังไงบ้างครับ
โอ้สังเกตง่ายแหละครับ มันไม่กินหญ้าแล้วมันก็ ดูมันผอมแล้วก็นั่นนะครับต้อง
ไม่สดชื่น
ฆ่าพยาธินะครับมันสดชื่นเหมือนคนเราแหละครับ
อ๋อ เหงาเหงาเลย
ครับ
ครับผมแล้วมีอาการไหนที่คุณตาพอที่จะดูเองได้เบื้องต้นไหมครับ
มันก็ดูได้เมื่อต้นก็ดูยากเหมือนกันนะครับของจริง
<laughs>
โอ้ของจริงของผมมึงยากกัน กล้วยงัวก็ได้ครับมา
วัวแม่พันธุ์ที่ซื้อมา
ครับ
เท่าไหร่นะครับคุณตา
46,000แม่นั่นน่ะตรงนั้น
46,000 อ๋อ
ครับ ตอนมันแพงนะครับ
ตอนแพงเลยใช่ไหมครับ
ครับ
ตอนนี้เป็นยังไงบ้างครับคุณตาราคาวัว
โอ้ยราคาสมีได้ไหม20,000
ถูกขนาดนั้นเลย
ถูกขนาดนั้นนะครับ อย่างไรก็25,000แค่นั้นเอง
ตัวนี้แหละครับคุณตา
ครับ เขาให้นะครับ
ถ้าเขาให้ใช่ไหม
มันไม่ได้นะผมว่า
ครับผม
ตรงนั้นล่ะ ตรงนั้นเขาจะให้อยู่งาน2-3 หมื่นเนี่ยเพราะว่ามัน ถือว่าครับ
แสดงว่าซื้อมาเลี้ยงตอนแพงๆแล้วจะขายช่วงถูกๆนี่ขาดทุนยับเยินเลยเนาะ
ครับ ครับ